วันนี้มาแต่ให้มาแต่สวน
ไปเจ๊มา
มากับรถไถคันนี้แหละ
เนี่ยจักนี่จักไปดำหน้ากับมันจัก
ได้กล้วยเครือหนึง
บ่ด
เสียกล้วยเมื่ออันฝากเขา
เมื่อตะล่างกับไปจ้าง
โอ้ย
ยากเลยดิ
โอ้ย
ำเราบ่ก็เรา
เอา รถเป็นยังน้ำมันเบิดบ่วะ
ป้าสิไปก็ไปไปกับลุง
โอ้ย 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 ไปสิมาฮอดบ้าน พี่ลึกว่ารถ
บ่ติด
โอ้ย นี่นะครับใช้ชีวิตหลักๆอยู่ประเทศไทยก็หลักๆผมก็ไปกับคันนี้แหละครับผมไปจะลงตลาดก็ใช้คันนี้ นะ ฝากไว้ด้วยครับผม ผมซื้อมาสองล้านกว่าครับร้านร้านแรกไม่ขายผมไปเลยซื้อร้านซื้อร้านสอง <laughs>